ครับสวัสดีครับผมตะนะครับถ้าใน Master TA นะครับในรายการนะครับผมก็จะใช้นามแฝงชื่อ Sato นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีความผูกพันแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นนะฮะจริงๆผมไม่ใช่คนญี่ปุ่นนะครับผมเป็นคนไทยนะครับผม นะฮะก็ได้ไปอยู่ที่ญี่ปุ่นมา3ปีนะครับแล้วก็ได้ทำงานโดยใช้ภาษาญี่ปุ่นนะครับปัจจุบันนะฮะตอนนี้ ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับมี นำเข้านะครับผลิตภัณฑ์แล้วก็สินค้าจากประเทศจีนนะครับแล้วก็ขายในเมืองไทยนะฮะแล้วก็เป็นเทรดเดอร์ full time นะครับ เริ่มเทรดเดอร์ full time เนี่ยเมื่อช่วง เดือนมิถุนาครับผม ก็คือหลังจากที่เรียนกับโค้ชแล้วนะฮะ ก็มีความมั่นใจมีอะไรก็ช่วงนี้ก็มีเทรดทำรายได้ไปด้วยครับ แล้วก็ได้เรียนกับโค้ชมานะครับเป็นรุ่น2/2นะครับ ได้อะไรจากโค้ชนะฮะอย่างแรกก็คือ ได้ความรู้นะครับ พื้นฐานของเหรียญนะฮะต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ADA นะฮะSolana นะครับ Fantom หรือต่างๆนะครับที่ ได้เรียนรู้กับช่อง CryptoSeed CryptoMate นะครับแล้วก็ Cryptohead แล้วก็ Indicator ครับที่โค้ชสอนนะครับไม่ว่าจะเป็น EMA นะฮะแท่งเทียนนะครับ Triangle แล้วก็สอนพิเศษในส่วนของ Parabolic SAR ให้ด้วยนะฮะ มีทั้งความรู้นะครับแล้วก็ indicator ในการเทรดเทคนิคในการเทรดใช่ไหมครับแล้วก็ มีในเรื่องของ mindset นะครับแล้วก็มีเรื่องของการวางแผน พอร์ตนะครับ การเข้าซื้อขายหรือว่าการบริหารการจัดการพอร์ตนะฮะ ก็จะได้ในส่วนนี้ครับผม เกิดผลลัพธ์อะไรบ้างนะครับ ก็ พอได้เรียนรู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคนิคในการเทรด เรื่องปัจจัยพื้นฐานทำให้เรามั่นใจนะครับทำให้ผมมั่นใจ ว่าผมจะเทรดหรือว่าผมจะซื้อเหรียญไหนนะฮะเข้าซื้อณช่วงไหนนะฮะเป็นช่วงที่ดีที่สุดนะครับ ตั้งเป้าสามารถทำกำไรได้ประมาณเท่าไหร่นะฮะ ก็ พอได้ความรู้ได้ความมั่นใจนะฮะแล้วก็ สิ่งที่มองเห็นชัดๆเลยนะก็คือ เรื่องของกำไรนะ ที่ได้จากการ ที่ได้เรียนกับโค้ชนะครับ ผมซื้อ ADA นะฮะตั้งแต่ราคา 0.8 ดอลลาร์ นะครับ แล้วก็ได้ขายไป ช่วง ประมาณ3เกือบ3 ดอลลาร์นะครับ ผมก็มีการปล่อย take กำไร take profit นะฮะ ก็ได้กำไร นะครับ แล้วก็มีเขาเรียกความมั่นใจแล้วก็เทคนิคในการเทรดเพิ่มมากขึ้นนะครับ คือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะเรียนกับโค้ชนะครับ ผมก็ได้ศึกษาด้วยตัวเองนะ แล้วก็อ่านหนังสือเอง เทรดเอง จริงๆเข้าวงการมานานแล้วครับ มาเกือบ4 ปีละ ผมเข้ามาตั้งแต่ปี 2020โทษทีปี 2017 นะ เข้ามาช่วง super cycle ก่อนหน้านี้ครับ ช่วง halving ก่อนหน้านี้นะฮะแล้วก็ จริงๆ เรียนรู้เอง แต่ก็ไม่ได้รู้ลึกซึ้งนะฮะ แต่พอมาเรียนกับโค้ชเนี่ยทำให้ รู้อะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็พอได้ลงเทรดเองนะครับ แล้วก็ อยู่ในทีมงานโปรเจกต์ของโค้ชนะครับ อยู่ในทีมMaster TA ได้วิเคราะห์เหรียญอะไรต่างๆทำให้เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ นอกเหนือจาก Indicator EMA และที่กล่าวมานะครับ ก็ยังมี Fibonacci นะครับ แล้วก็Bollinger Band นะ แล้วก็Fibo Ribbon แล้วก็อื่นๆนะครับ อีกหลายๆ Indicator นะครับ ก็ ใช้ค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นครับผม ครับก็อยากให้ คนที่จะเข้ามาเรียนรู้ในตลาด crypto นะครับ ก็อยากให้มาศึกษานะครับ ศึกษาอย่างจริงจังนะฮะเพราะว่าการลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยงจริงๆนะฮะ ความเสี่ยงหลาย ๆ ด้าน ถ้าความเสี่ยงนั้น นะ เกิดจากความที่เราไม่มีความรู้นะผมว่าเป็นความเสี่ยงที่เสี่ยงที่สุดนะครับ ในการลงทุนไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ตามนะ ให้เราเข้ามานะครับ เข้ามาเรียนกับโค้ชกับอยู่กับทีมงานของเรานะครับ แล้วก็ได้อยู่กับ community นะ ไม่ใช่แค่เรียนรู้อย่างเดียวนะครับ ได้เรื่องของข่าวสารนะครับ อะไรใหม่ๆที่เกี่ยวกับ Cryptocurrency นะครับ ก็จะทำให้ รุ่น3นะครับ รุ่นน้องที่จะเข้ามาเนี่ยนะได้เรียนรู้และเข้าใจนะฮะ แล้วก็ได้รู้ลึกซึ้งนะครับ แล้วก็ ไปประกอบในการเทรดและการซื้อขายการลงทุนนะครับ ผมมองว่า เป็นประโยชน์มากๆนะ แล้วก็ทำให้เราได้เปรียบตลาดแล้วก็หลายๆคนด้วยครับ ถ้าเรามีความรู้เราเทรดแบบมั่นใจมากขึ้นครับผมก็อยากให้เข้ามาอยู่ใน เป็นพี่เป็นน้องนะ Cryptohead นะครับ มาอยู่ด้วยกันนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสำหรับ สมาชิกใหม่ล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับ ครับ